สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะป้านวลหามาเล่าก็มาพร้อมกับนิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องที่ป้านวลเลือกมาเล่านี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าโสนน้อยเรือนงามค่ะ เชื่อว่าคงมีบางท่านนะคะ ได้ดูได้ชมผ่านนิทานพื้นบ้านทางโทรทัศน์มาบ้างแล้ว หรืออาจจะได้อ่านมาจากหนังสือเล่มอื่นๆค่ะ แต่หากจำเนื้อเรื่องกันไม่ได้แล้วนะคะ ก็ลองมาฟังของป้านวลกันอีกครั้งค่ะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะกับนิทานพื้นบ้านเรื่องโสนน้อยเรือนงามค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ นครนพรัตน์อันมีท้าวกาลศึกและพระนางประไพผู้เป็นพระมเหสี ทั้งสองพระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองมาด้วยความสงบสุขค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง พระวิจิตรจินดา พระโอรสรูปงามของทั้งสองพระองค์ เกิดถึงคราวเคราะห์ มีความร้อนรุ่มกลุ้มพระทัย จึงได้ทูลลาพระบิดาและพระมารดาออกไปเสด็จประพาสป่า ซึ่งระหว่างทางที่พระองค์ได้เสด็จไปนั้น ทรงขึ้นไปประทับนั่งพักบนแท่นหิน และเกิดสิ้นพระชนม์ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น โหรหลวงได้ทำนายว่า พระโอรสทรงเคยสร้างกรรมไว้ในชาติก่อน ด้วยการประหารพญานาคตายไป7 วัน ในชาตินี้ พญานาคตัวนั้นจึงได้แทรกแผ่นดินขึ้นมา เพื่อมาคายพิษไว้บนแท่นหินนั้นค่ะ และด้วยสาเหตุที่กล่าวมานี้นะคะ ก็จะทำให้เจ้าชายวิจิตรจินดาต้องสิ้นพระชนม์ไปเป็นเวลา7 ปีค่ะ แต่เมื่อพ้นเคราะห์แล้วก็จะกลับคืนฟื้นขึ้นมาใหม่ค่ะ และจะฟื้นคืนขึ้นมามีชีวิตได้ก็ด้วยความช่วยเหลือของพระธิดาของกษัตริย์ต่างเมือง ซึ่งพระธิดาองค์นั้นก็จะเป็นเนื้อคู่ที่จะมาช่วยรักษาให้ค่ะ เมื่อได้รับฟังคำทำนายแล้ว ท่านท้าวกาลศึกจึงสั่งให้นำพระศพของพระโอรสไปไว้บนพลับพลาในอุทยานค่ะ แล้วยังทำพิธีบนบานรุกขเทวดาให้ช่วยคุ้มครองรักษาพระโอรสไว้ในช่วงระยะเวลา7 ปีที่รอคนมาช่วยอยู่นี้นะคะ กล่าวถึงเนื้อคู่ของพระวิจิตรจินดา ซึ่งก็คือพระธิดาของท้าวหัสวิชัย และพระนางเกษณีค่ะ ท้าวหัสวิชัยและพระนางเกษณีปกครองอยู่ที่เมืองที่มีชื่อว่านครโลมวิสัยค่ะ บางตำราว่าชื่อนครโรมวิสัย พระธิดาของทั้งสองพระองค์ค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีพระสิริโฉมงดงามเกินกว่าหญิงใดๆในแผ่นดิน นอกจากนี้แล้ว เวลาที่พระองค์ประสูติออกมานะคะ ยังมีของมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งติดมาด้วยก็คือ เรือนทองหลังน้อย ซึ่งสร้างจากไม้สโหน เรือนทองไม้สโหนที่เป็นของวิเศษที่ติดมาด้วยกับพระธิดานะคะ มีความวิจิตรงดงามมากค่ะ และเพราะด้วยของวิเศษชิ้นนี้ล่ะค่ะ จึงทำให้เจ้าหญิงพระองค์นี้นะคะ มีสร้อยต่อท้ายพระนามว่าเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามค่ะ ความพิเศษของเรือนทองวิเศษหลังนี้ ก็คือนอกจากผู้ที่เป็นเจ้าของแล้วก็จะไม่มีใครสามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้ค่ะ เพราะเป็นเรือนทองวิเศษเป็นของคู่บุญบารมีของเจ้าหญิงค่ะ ข้างในเรือนทองวิเศษหลังนั้นนะคะ ก็จะมีห้องหับที่ได้รับการตกแต่งอย่างงดงาม ดังวิมานของเหล่าทวยเทพ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังพร้อมไปด้วยข้าทาสบริวารและพนักงานประโคมดนตรีค่ะ เวลาที่เจ้าหญิงต้องการเข้าไปในเรือนนั้นนะคะ เพียงเจ้าหญิงพนมมืออธิษฐาน เรือนน้อยนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้นเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งค่ะ และเมื่อครั้งเจ้าหญิงเจริญวัยได้15พรรษา เจ้าหญิงสโนน้อยก็ต้องทุกขลาภค่ะ โหรหลวงทูลทำนายพระบิดาว่าพระธิดานั้นจะได้พบกับเนื้อคู่ซึ่งเป็นคนตาย นับว่าเป็นเรื่องที่เป็นกาลกินีต่อบ้านเมืองยิ่งค่ะ โหรหลวงให้คำแนะนำกับท่านท้าวกาลศึก และพระนางเกษณีว่าจะต้องให้เจ้าหญิงสโนน้อยเสด็จออกไปอยู่ป่าจนกว่าจะพ้นเคราะห์ค่ะ เพื่อเห็นแก่ความสงบสุขของอาณาประชาราษฎร์ พระบิดาและพระมารดาจึงให้พระธิดาเสด็จออกจากเมืองไปตามลำพัง โดยไม่ได้นำเรือนทองวิเศษติดตัวไปด้วย เรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงท่านพระอินทร์ค่ะ ต้องเหาะลงมาให้การช่วยเหลือ โดยพระอินทร์ก็แปลงร่างเป็นชีปะขาว เพื่อนำยาวิเศษ ซึ่งสามารถรักษาคนตายให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ มอบให้แก่เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากพระอินทร์แล้ว พระธิดาก็ได้ดันด้นเดินทางผ่านป่าเขาลำเนาไพรไปอย่างไม่รู้จุดหมาย จนวันหนึ่งได้พบกับศพหญิงผู้หนึ่งค่ะ ชื่อว่านางกุลา นางกุลาเป็นหญิงกำพร้าหน้าตาอัปลักษณ์ ซึ่งเข้ามาเก็บฟืนในป่าแล้วถูกงูกัดตาย แต่ด้วยความสงสารและต้องการจะทดลองประสิทธิภาพของยาวิเศษนั้น เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามก็ได้ทำการรักษาให้กับนางกุลา และเมื่อทำการรักษาแล้วก็ปรากฏว่านางกุลากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะ เมื่อนางกุลาฟื้นขึ้นมาแล้วก็ขอติดตามเป็นข้ารับใช้ให้กับเจ้าหญิงเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณนะคะ ทั้งเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม และนางกุลาได้เดินทางมาจนถึงเมืองนพรัตน์ เมื่อได้ทราบเรื่องของเจ้าชายวิจิตรจินดา พระธิดาจึงทำการรับอาสาทำการรักษาค่ะ เหล่านางพี่เลี้ยงกำนันซึ่งเฝ้าพระศพอยู่ในอุทยาน เห็นต้องตามคำทำนายของโหร ก็จึงรีบไปทูลความต่อท้าวกาลศึก เจ้าหญิงสโนน้อยขอให้กั้นม่าน7ชั้นบนพลับพลาที่ประทับของพระวิจิตรจินดาที่พระองค์ทรงบรรทมอยู่ โดยสั่งว่าห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปภายในก่อนที่เจ้าหญิงจะทรงทำพิธีเสร็จนะคะ ก่อนทำพิธีเจ้าหญิงทรงสรงน้ำแล้วสวมเครื่องทรงกษัตริย์ที่นำติดตัวมาด้วย ต่อจากนั้นจึงใช้ยาวิเศษชโลมให้เจ้าชายวิจิตรจินดาทำให้ไอพิษของพญานาคคายออกจากร่างของเจ้าชายจนเจ้าหญิงเกิดร้อนรุ่มพระวรกายจึงถอดเครื่องทรงฝากไว้กับนางกุลาแล้วลงไปสรงน้ำอีกครั้ง ส่วนนางกุลาเองเมื่อได้เห็นเจ้าชายแล้วก็เกิดหลงไหลในรูปโฉมของเจ้าชายวิจิตรจินดาค่ะจึงคิดจะสวมรอยแทนเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามก็เลยนำเครื่องทรงที่รับฝากไว้มาสวมใส่แทนขณะนั้นก็เอายาเข้าไปชโลมให้อีกครั้งเจ้าชายก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาพอดีค่ะ นางกุลาก็เลยแอบอ้างว่าตนนี้เป็นผู้รักษาอาการประชวรให้กับเจ้าชายค่ะ ฝ่ายเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามเมื่อได้ยินเสียงดนตรีประโคมจึงทราบว่าบัดนี้เจ้าชายฟื้นแล้วก็รีบมาทวงถามเครื่องทรงจากนางกุลากลับถูกนางมารร้ายกุลาดุด่าและตู่ว่าเจ้าหญิงเนี่ยเป็นคนรับใช้ของตนค่ะ เจ้าหญิงเห็นว่าเสียรู้คนเนรคุณเข้าแล้วก็จำต้องนิ่งเงียบยอมรับเพื่อที่จะหาหนทางแก้ไขเอาในภายภาคหน้าค่ะ ท้าวกาลศึกและพระนางประไพรวมทั้งเจ้าชายวิจิตรจินดาเมื่อได้เห็นรูปร่างหน้าตาบวกกับอากัปกิริยาของนางกุลาแล้วก็ให้นึกสงสัยว่า ไม่น่าจะเป็นพระธิดาของกษัตริย์ต่างเมืองได้ค่ะ แต่เมื่อเรื่องราวดังกล่าวยังไม่มีข้อพิสูจน์ก็จำต้องรับนางกุลาไว้ในตำแหน่งว่าที่สะใภ้หลวงโดยก็ทรงจัดตำหนักให้พักเพื่อรอฤกษ์ยามทำการอภิเษกสมรส ท้าวกาลศึกและพระนางประไพต้องการที่จะได้หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ที่แท้จริงจึงจัดให้มีการสมโภชขึ้นก่อนแล้วมีรับสั่งให้เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามหรือนางกุลาที่ปลอมมาทำบายศรีถวาย ด้วยเห็นว่าหากนางเป็นพระธิดาต่างเมืองจริงก็ย่อมมีความรู้ความสามารถในงานของกุลสตรีชาววังด้วย เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามตัวปลอมหรือนางกุลาไหนเลยจะทำได้จึงนำข้าวของเครื่องใช้สำหรับทำบายศรีโยนทิ้งทางหน้าต่างด้วยความโมโหค่ะ เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามซึ่งบัดนี้ต้องกลายมาเป็นคนรับใช้ถูกสั่งให้คอยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ใต้ถุนตำหนัก อีกทั้งยังไม่ได้พบปะผู้คนจึงเก็บข้าวของเหล่านั้นมาประดิษฐ์เป็นบายศรี7ชั้นอย่างสวยงามทำขวัญเป็ดไก่เล่นเพื่อคลายเหงา เมื่อนางกุลามาเห็นเข้าจึงรีบชิงบายศรีนั้นไปถวายท้าวการศึกอย่างยินดีแล้วรบเร้าให้เร่งจัดวันอภิเษกให้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อเจ้าชายวิจิตรจินดาได้ทราบเรื่องก็นึกรำคาญและคิดหาทางหลีกเลี่ยง จึงขอทูลลาพระบิดาและพระมารดาไปประพาสทางทะเล โดยสั่งให้นางกุลาย้อมผ้าผูกหัวเรือถวาย และนางกุลาก็ทำไม่ได้อีกตามเคยค่ะ จึงนำผ้าแพรและสีย้อมไปทิ้ง เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม ก็ไปเก็บรวบรวมมาซักย้อมอย่างสวยงาม นางกุลาเห็นเข้าจึงชิงไปถวายอีก มีหนำซ้ำในครั้งนี้ยังแกล้งทุบตีเจ้าหญิงด้วยความริษยาของนางค่ะ เหล่านางกำนัลได้ยินจึงรีบมาห้ามปรามนางกุลา เมื่อเจ้าชายวิจิตรจินดาสั่งให้ออกเรือ ปรากฏว่าลูกเรือไม่สามารถถอนสมอขึ้นได้ ต้นหนซึ่งเป็นผู้ดูแลเรื่องทิศทางการเดินเรือก็ทูลว่า เป็นเพราะว่าผู้มีบุญญาธิการในวังต้องการของฝากสำคัญ เจ้าชายวิจิตรจินดาจึงให้เหล่าเสนาอำมาตย์ไปสอบถามบรรดาข้าหลวงและนางกำนัลทั้งหลายว่า มีผู้ใดบ้างหรือเปล่าที่ประสงค์จะฝากซื้อสิ่งใดก็จงจดมาพระองค์จะซื้อประทานให้ค่ะ ในครั้งนั้นนางกุลาได้สั่งซื้อผ้าแพรพันรวมถึงสิ่งของตกแต่งร่างกายอื่นๆและเครื่องหอมต่างๆอย่างสตรีอื่นทั่วไป เหล่าเสนาอำมาตย์ที่ตามเสด็จไปจดมาจนครบแล้ว เจ้าชายจึงสั่งให้ออกเรืออีกครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถนำสมอขึ้นได้ ทำให้เจ้าชายรู้สึกสนเท่เป็นอันมาก ก็ได้ให้เหล่าบรรดาข้าหลวงนางกำนัลทั้งหลาย สั่งสิ่งที่ต้องการจดมาจนครบแล้ว แต่ทำไมสมอเรือก็ยังไม่สามารถยกขึ้นได้อีกค่ะ จนพระพี่เลี้ยงของเจ้าชายนึกขึ้นมาได้ว่ายังมีนางทาสรับใช้อีกคนหนึ่งค่ะ ของเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม ชื่อนางกุลา ยังไม่ได้สั่งสินค้าอะไรเลยค่ะ ทั้งหมดจึงได้พากันไปหานางทาสผู้นั้นนะคะ เจ้าหญิงสโนน้อยตัวจริงก็ได้ทูลขอในสิ่งที่แปลกประหลาดกว่าคนอื่นค่ะ นั่นคือสโนน้อยเรือนงามค่ะ เจ้าชายก็ทรงรับปากว่าจะซื้อเรือนทองหลังน้อยที่ทำจากไม้สโนมาฝากนางทาสค่ะ เท่านั้นเองค่ะ ลูกเรือก็สามารถถอนสมอขึ้นได้โดยง่าย ทั้งเจ้าชายและเหล่าข้าราชบริพารนะคะ เดินทางกลางทะเลอยู่เป็นเวลาถึง 15 วัน เทวดาก็ช่วยบันดาลให้ลมพายุพัดเข้าไปถึงอ่าวเมืองรวมวิสัย เจ้าชายวิจิตรจินดาจึงได้เข้าเฝ้าท้าวหัสวิชัย และประทับเป็นพระราชอาคันตุกะอยู่ในเมืองจนครบ 7 วันค่ะ เมื่อเห็นว่าหาซื้อของฝากได้ครบแล้ว ก็ทูลลากลับบ้านเมืองค่ะ ปรากฏว่าถอนสมอไม่ขึ้นอีกตามเคย เจ้าชายจึงนึกขึ้นมาได้ว่ายังไม่ได้หาซื้อสโนน้อยเรือนงามไปฝากนางทาสผู้นั้น ก็ได้ให้นางข้าหลวงไปเที่ยวเสาะหา ชาวเมืองต่างก็พากันนิ่งเงียบไม่ยอมพูดถึง ด้วยเป็นของสูงที่มีแต่เฉพาะในวังเท่านั้นค่ะ เจ้าชายวิจิตรจินดาจึงเข้าเฝ้าท้าวหัสวิชัยอีกครั้ง และทรงทูลเล่าเรื่องที่หาสโนน้อยเรือนงามไปฝากนางทาส ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้ทำให้ถอนสมอเรือไม่ขึ้นค่ะ ท้าวหัสวิชัยได้ฟังดังนั้นจึงรีบถามถึงรูปร่างหน้าตาของนางทาสผู้นั้นค่ะ พิจารณาแล้วเชื่อมั่นว่าเป็นพระราชธิดาของพระองค์แน่ๆค่ะ เมื่อพระองค์ได้ทราบว่าพระธิดาของพระองค์ยังมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยก็ดีพระทัยค่ะ สั่งให้นำสโนน้อยเรือนงามมอบให้แก่เจ้าชาย โดยฝากอำมาตย์สองคนให้โดยสารไปกับเรือเพื่อสืบข่าวพระธิดาในเมืองนพรัตน์ เจ้าชายวิจิตรจินดาเองเมื่อไปถึงบ้านเมืองของพระองค์แล้ว ก็ได้ตรัสให้นางทาสซึ่งเป็นหญิงรับใช้ของนางกุลามาเข้าเฝ้า พร้อมประทานสโนน้อยเรือนงามเป็นของฝาก พระองค์ทรงสังเกตจากอากัปกิริยาของสองอำมาตย์ที่ติดตามมาจากเมืองรมวิสัยแล้ว ก็แน่พระทัยเลยว่า นางทาสรับใช้ผู้นี้คือเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามองค์จริง ก็รีบนำความไปกราบทูลต่อพระบิดาพระมารดา และในคืนนั้นเอง เจ้าชายก็เสด็จลงไปหาเจ้าหญิงค่ะ เมื่อเสด็จไปก็เห็นเจ้าหญิงเสด็จเข้าไปอยู่ในเรือนวิเศษหลังนั้นค่ะ เจ้าชายจึงได้อธิษฐานว่า หากแม้พระองค์เป็นคู่ของนาง ก็ขอให้พระองค์เองสามารถเสด็จเข้าไปในเรือนวิเศษนั้นได้ พลันลิ่มกลอนประตูก็หลุดออกอย่างเป็นที่อัศจรรย์ เจ้าชายวิจิตรจินดาจึงเสด็จเข้าไปหาเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม จนรุ่งเช้า นางกุลาตามหาเจ้าหญิงไม่พบ เห็นเรือนไม้หลังงามตั้งอยู่ ได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน จึงจัดการทุบทำลาย แต่เรือนวิเศษนั้นก็หาได้เป็นอะไรไม่ค่ะ นางกุลาได้แต่ตะโกนด่าว่าเจ้าหญิงตามนิสัยไพร่ จนเจ้าชายตื่นขึ้น จึงให้มีการสอบสวน ครั้นได้ทราบตามความเป็นจริงแล้ว จึงรับสั่งให้นำนางกุลาไปประหาร แต่เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามเกิดความสงสาร ก็เลยร้องขอชีวิตนางไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้นางเป็นข้าทาสรับใช้ตามเดิม การต่อมาเจ้าชายวิจิตรจินดานำเจ้าหญิงสโนน้อยไปพบพระบิดาที่เมืองโรมวิสัย ระหว่างทางนางกุลาหญิงรับใช้ ผู้มีแต่ความริษยาในเจ้าหญิง ก็ได้หาทางทำให้เรือล่มค่ะ เจ้าชายกับเจ้าหญิงจึงพลัดพรากจากกันในที่สุด เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามลอยไปขึ้นฝั่ง อันเป็นที่อยู่ของเงาะสองสามีภรรยา ซึ่งมีนามว่าพันลีกับนางวันนาค่ะ ทั้งสองคนถูกเสือกัดนอนตายอยู่ด้วยกัน เจ้าหญิงเกิดความสงสาร จึงใช้ยาวิเศษชุบชีวิตให้ ทั้งสามเดินทางไปด้วยกันจนพบกับพระยายักษ์ใหญ่ ผู้มีนามว่าท้าวจตุภักดิ์ ต่อมาท้าวจตุภักดิ์ก็หลงรักเจ้าหญิง จึงลักพาตัวไปขังไว้ในสวนหลวง ฝ่ายเจ้าชายวิจิตรจินดาซึ่งพระฤาษีท่านได้ช่วยไว้ ได้ออกติดตามมาช่วยเหลือเจ้าหญิงสโนน้อย และสังหารท้าวจตุภักดิ์ตาย เจ้าหญิงก็เกิดความเมตตาช่วยชุบชีวิตท้าวจตุภักดิ์ขึ้นมาอีกค่ะ ทำให้พระยายักษ์สำนึกในบุญคุณ และกลับกลายมาเป็นมิตรของเจ้าหญิงและเจ้าชาย เมื่อเจ้าหญิงสโนน้อยเสด็จกลับมาถึงเมืองนพรัตน์ได้ไม่นานก็ทรงครรภ์ นางกุลาซึ่งยังคงคิดคดอยู่ตลอดเวลาก็หาโอกาสกลั่นแกล้งอีกโดยเอางูเห่าใส่กล่องแล้วหลอกว่าเป็นกล่องจันหอมให้นำไปถวายเจ้าชายวิจิตรจินดา พอเจ้าชายเปิดกล่องออกเห็นงูเห่าจึงทรงพิโรธขับไล่เจ้าหญิงออกจากวังโดยมีนางกุลาติดตามไปด้วย ทั้งสองได้ไปพบกับปู่เจ้าซึ่งแนะนำให้เจ้าหญิงไปชุบตัวในบ่อทอง แต่เมื่อนางกุลาได้ทราบก็ฉวยโอกาสผลักให้เจ้าหญิงตกลงไปในบ่อน้ำคลัก ทำให้เจ้าหญิงกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ ส่วนนางกุลาใจคดรีบชุบตัวเองลงไปในบ่อทองค่ะกลายร่างเป็นสาวสวยไปในพริบตา เจ้าหญิงและนางกุลาได้ไปอาศัยอยู่กับสองตายายวันหนึ่งบุตรชายของเศรษฐีซึ่งมีชื่อว่าวิไลมาพบนางกุลาซึ่งชุบตัวใหม่แล้วก็เกิดความหลงรักค่ะจึงรับนางมาเป็นภรรยา นางกุลาก็ได้นำเจ้าหญิงไปอยู่ด้วยในฐานะคนรับใช้ แล้วก็ยังทำการกลั่นแกล้งเจ้าหญิงอยู่ต่างๆนานานะคะ แม้เมื่อเจ้าหญิงประสูติพระโอรสนางกุลาก็ยังนำพระโอรสไปถ่วงน้ำค่ะแต่เทวดาได้ช่วยไว้และนำมามอบให้พระฤาษีเลี้ยงดู พระโอรสนั้นพระฤาษีได้ให้นามว่าพระไพรวัน ฝ่ายเจ้าชายวิจิตรจินดาครั้นหายโกรธก็นึกได้ว่าพระองค์ทรงทำรุนแรงเกินกว่าเหตุค่ะก็เลยออกติดตามหาเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามขณะเสด็จผ่านเมืองของท้าวศรีวิราชได้ช่วยรบกับยักษ์ที่มารุกรานจนได้ชัยชนะ ท้าวศรีวิราชจึงยกพระธิดาเกศสุวรรณให้แต่งงานกับเจ้าชาย ต่อมาเจ้าชายได้ออกติดตามหาเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามจนได้พบกับพระโอรสคือเจ้าชายไพรวันทั้งสองก็เลยช่วยกันออกติดตามหาเจ้าหญิงจนพบ จึงนำตัวนางกุลามาสอบสวนแต่นางกุลาก็ปากแข็งค่ะจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็ยังไม่ยอมรับความจริง หลังจากที่นางกุลาได้รับผลกรรมที่ก่อไว้แล้วนะคะเจ้าชายวิจิตรจินดาจึงพาเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามและเจ้าชายไพรวันพระโอรสกลับไปปกครองเมืองนพรัตน์อย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นมาค่ะ จบแล้วค่ะเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามนะคะสำหรับท่านที่ชอบป้านวลหามาเล่าก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปถัดๆไปของทางช่องเราได้ค่ะวันนี้ป้านวลก็ขอลากันไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ